สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องซีลถุงพลาสติกนะครับ ขนาดพกพา ซึ่งก็จะเป็น รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับแม็กเย็บกระดาษนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องซีล ถุงพลาสติกนะครับ ก็จะใช้สำหรับ ซีลถุงพลาสติกหรือว่าบรรจุหีบห่อต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะทำงานโดยเราก็จะต้องใส่ ถ่านนะครับถ่านก้อนขนาด สอง เอ นะครับจำนวน สอง ก้อนเข้าไป ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ มันก็จะสามารถทำงานได้โดย ก็จะหนีบแบบนี้ครับหนีบแบบนี้กับถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็มันก็จะเกิดความร้อนขึ้นกับเส้นลวดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ถุงพลาสติกของเราเนี่ย แนบชิดติดกัน สามารถ บรรจุหีบห่อบรรจุภัณฑ์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่สำหรับใส่ถ่านก้อนนะครับ ขนาด สอง เอ จำนวน สอง ก้อนด้วยกัน ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะครับไอ้ตรงแถบสีดำๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ใช้สำหรับติดกับ อาจะเป็น ตู้เย็นหรือว่าจะเป็นที่สามารถติดกับแม่เหล็กได้นะครับ สามารถใช้งานได้ นี่ก็เวลาไม่ใช้งานก็เก็บก็ปิดอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไม่ซีล นี่นะครับ ก็น้ำหนักของมันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กิโลกรัมเท่านั้นเองครับ